สวัสดีครับ
ถามผู้จัดก่อนค่ะทำไมถึงหันมาทำซีรีส์วายตอนนี้กำลังกระแสมาเลย
ครับ ทางผมและคุณแพมนะครับจาก PTG Entertainment นะครับก็คือหลังจากที่เราเป็นผู้จัดร่วมในละครสิงห์สั่งป่า แล้วก็ตอนนี้ปีนี้นอกจากติดโควิดมาแล้วก็พักแป๊บหนึ่งนะครับคุณแพมแล้วก็เริ่มร่วมทุนในภาพยนตร์เรื่องฮีโร่ต้มแซ่บแล้วก็นั่งปรึกษาคุณแพมว่าซีรีส์วายเนี่ยยังไงกระแสมันก็มา มันยังอยู่ได้ฮะเพราะเป็นหนึ่งในอุตสาหกรรมที่ทำให้เมืองไทยเราเติบโตได้ ประกอบกับผมเป็นเจ้าของเวทีลิขสิทธิ์ Mister Universe Mister Grand Universe Thailand ที่น้องมิก ดำรงตำแหน่งอยู่ ก็เลยนั่งปรึกษากับคุณแพมว่านั้นเรา หาผู้กำกับที่มันเยี่ยมๆแบบว่ามี reference ที่มันดี แล้วก็บทประพันธ์ แล้วก็พระเอกนายเอกแล้วก็ร่วมแสดงที่มันดีๆ แล้วก็ทำซีรีส์วายกันดูไหมครับพี่แพมอะไรเงี้ยพี่แพมก็
เห็นด้วย
say yes อะไรเงี้ยครับ
ทำไมต้องเป็นแสงส่องรักคะคุณกับคุณเจ
จริงๆ แสงส่องรักเราคิดมาจาก TheLuminousSolution ครับ เราต้องการเล่าดราม่าแฟนตาซี ที่ เราว่าเราน่าจะเปิดตลาด อีกช่องหนึ่งของซีรีส์วาย ดังนั้นอาจจะมีซีรีส์วายเรื่องอื่นที่เล่าดราม่าแฟนตาซีแต่ของเราค่อนข้างหนักหน่วงทั้ง part แฟนตาซีแล้วก็ดราม่าก็เลยเลือกแสงส่องรักขึ้นมาทำครับ ไม่ได้เป็นนิยายมาก่อน แต่ว่าโครงเรื่องเราให้ทีม set up ขึ้นมาใหม่ทั้งหมดเลยครับ
ค่ะคอนเซ็ปต์เป็นแบบไหนคะสำหรับเรื่องนี้
อย่างที่บอกว่าเป็นดราม่าแฟนตาซีเรื่องราวจะเล่าเกี่ยวกับชีวิตของคู่ ผู้ชายสองคู่คือคู่แรกเป็น มิกกับกันส่วนคู่ที่สองจะเป็นบูดิตกับเดลจะเล่าทั้งใน part ทำงานแล้วก็ความรักในวัยเรียน ไปพร้อมๆกันที่เกี่ยวข้องกับร้านกาแฟเวทมนต์ที่ คุณแพมรับบทเป็นการดาเล่นเป็นเจ้าของร้านเวทมนต์ครับ
นี่ค่ะกำลังจะเข้าถึงคุณแพมเลยเป็นผู้จัดด้วยแล้วก็ลงมาเล่นเองด้วยค่ะยังไงบ้างคะ
ค่ะยังไงก็วันนี้ต้องขอบคุณสื่อมวลชนทุกท่านเลยนะคะ ที่มาร่วมงานของเราในวันนี้ วันนี้จริงๆเป็นวันเปิดกล้องซีนแรกของเรา ก็ทุกอย่างก็เป็นไปอย่างราบรื่น การที่ได้แสดงด้วยเนี่ยนะคะ ก็สนุกสนานกับน้องๆมากค่ะ เป็น ซีรีส์ที่เราตั้งใจทำงานกันมาก และซีรีส์เรื่องนี้เกี่ยวกับเวทมนต์บางอย่างที่จะทำให้ตัวละครตัวแสดงที่อยู่ในเรื่องซีรีส์ของเราเนี่ยจะต้องเลือกหรือจะต้องจำใจที่จะต้องขอพรนั้นไปต่อไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นเราจะต้องติดตามกันต่อไปนะคะ ของแสงส่องรักค่ะ
ค่ะมาที่น้องมิกบ้างซีรีส์วายเรื่องแรกเลย
ครับ
ครับยังไงครับเตรียมตัวยังไงบ้าง
ก็นอนมาเต็มอิ่มครับวันนี้ แล้วก็ทำการบ้านมาเต็มที่พร้อม เพราะว่า ทางทีมงานแล้วก็ผู้กำกับ acting coach อะไรอย่างเงี้ยครับ ทุกคนแล้วก็นักแสดงก็คือเวิร์กช็อปกันมาแน่นแน่นมากแล้วก็วันนี้ก็ปล่อยตัวตามสบายแล้วก็ไปหาเอาข้างหน้า
แสดงว่ามีความเตรียมความเป็นวายมาเยอะที่สุดแล้วเต็มที่
เอ่อ ก็ เยอะครับเยอะเตรียมตัวมา
ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องครับที่การอ่านบทและการรู้สึกชอบมากๆครับผมคือจริงๆทุกปีอ่ะผมพยายามจะหา สิ่งที่มา challenge แล้วก็มาทำให้เหมือน fulfill ตัวผมอะครับผมในการดำเนินงานต่อในวงการบันเทิงครับผมครั้งแรกที่ได้อ่านบทเรื่องนี้กันพูดเลยว่ากันชอบมากๆมันเป็นอีกมิติหนึ่งซึ่งบางคนฟังว่าเป็นดราม่าแฟนตาซีอย่างเงี้ยแต่พอผมอ่านบทคือผมไม่คิดว่าซีรีส์วายจะสามารถไป way dark ได้ขนาดนี้ จริงๆอาจจะสำหรับการอ่านบทเองนะกันอาจพูดเลยว่าเป็น dark fantasy ด้วยซ้ำมันมีฉากหลายๆอย่างที่กันชอบแล้วมีองค์รวมหลายๆอย่างที่ออกมาดีครับผมรวมถึงตัว ทางปีทางผู้จัดแล้วก็ทางพี่เจน คือทุกคนตั้งใจทำโปรเจกต์นี้ออกมามากครับผมแล้วก็แบบว่าเห็นว่ามีการเตรียมงานที่ดีมากๆเพราะฉะนั้นในฐานะนักแสดงกันก็พร้อมที่จะทำทุกอย่างอย่างเต็มที่ที่สุดครับ
โอเคให้ปีฝากหน่อยผู้จัดครับฝากซีรีส์เรื่องนี้หน่อยครับ
ครับ อยากจะฝากซีรีส์แสงส่องรักนะครับไว้ให้เหล่าด้อมแฟนคลับ แล้วก็ บรรดาเอเจนซี่หรือว่าสินค้าต่างๆนะครับรับพิจารณาเพราะว่าเป็นความตั้งใจจริงๆนะฮะในตัวผมกับคุณเจนแล้วก็คุณแพมคือ เรา เคี่ยวทุกอย่างเลยฮะขั้นตอนแบบเวิร์กช็อปร่วม 20 ครั้งนะครับเพื่อ ทุกอย่างคือกระทั่งแบบสเปคกล้อง DP ทีมงานพล็อตเรื่องอะไรคือเราอยากรักษามาตรฐานของซีรีส์วายไทยเราอะฮะก็ฝากแสงส่องรักไว้รับพิจารณานะฮะให้รักในตัวงานทุกอย่างที่ตั้งใจทำครับ
โอเคขอบคุณค่ะอินเสิร์ต
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากๆนะครับ